มาเร็วๆ มานี่ไอ้มานี่กระเทยหน่อยนี่เขาว่ายาดมอันเนี้ยยี่ห้อเนี่ยดมแล้วเศร้าไปกระเทยยาดมฟินแหงดมแล้วเลิกไปกระเทยเลิกเคียวจริงหรือไม่ไหนดูสิ
ตั้มยาดม ปาดปาดปาดพี่น้อง อันนี้ดีหลีดมแล้วอยากได้เมียเลย ปาดอยากได้เมียเลยพ่ออยากได้เมีย ได้ยินบ่ อยากได้เมียบ่
เอาพ่ออะไรกันล่ะเอาเดี๋ยว ไปดูสิ เอาเลยล่ะ เอายาดมนะครับฟินแหงตัวนี้คือบอกเลยว่าเราผลิตมาแค่ไม่ถึง 5,000 ชิ้นเป็นรุ่น limited นะครับรุ่นแรกเป็นกลิ่น Morning Fresh คือดมแล้วสดชื่นดมแล้วไม่ใช่กลิ่นแก่ดมแล้วไม่แก่แน่นอนเพราะเราไม่เอาคอนเซปต์ดมแบบแก่ๆเราไม่เอาต้องดมแล้วแบบ ขับเป็นชะนีกับชะนีสาวขับเป็นผู้ชายผู้ชายกับผู้บ่าวกับผู้บ่าวแบบวัยรุ่นดมปุ๊บรู้สึกไปว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่เพราะไม่ใช่ดมปุ๊บโอ๊ยเฒ่าแล้ววิ่งเวียนไม่เอานี่คือเป็นกลิ่นใหม่ที่ออกแบบ ทำออกมาประมาณ2 อาทิตย์กว่ากลิ่นนี้ไม่ซ้ำใครแน่นอนการันตีเรื่องความหอมแล้วก็ไม่แสบจมูกไม่ตึ้งไม่แสบดังที่สำคัญนะครับผมไม่แสบจมูกมาเร็วๆหนุ่มๆสาวๆเอานี่ยาดมฟินแหงดมแล้วบอกเลยว่า นี่นะครับอันนี้คือจริงๆแล้วเราจะเปิดตัว25แต่ว่าอันนี้ให้ดมเฉพาะแบบว่าทีมงานโตเกียวเป็นสิทธิพิเศษ
ดม
ขั้นพื้นฐานดมแล้วของขึ้นมันซีแกม ดมแล้วอย่างไรลูก
ก็เป็นผู้ชายเลย
โอเค อ้าวนี่นะครับ เป็นยังไงบ้างอย่าลืมแบบว่าไปรีวิวให้นะ
ดมแล้วออก
มีคนไหนสั่งปะนี่
เป็นยังล่ะ
ไม่หอมอ่ะยังไม่ได้แกะเลย
ครับ
หอมมากได้ยังฟ้องได้ยังฟ้องได้แล้วใช่ไหม อาบน้ำได้ยัง ถ้าถือยาดมยี่ห้ออื่นฟ้องนะคะ ฟ้องทันที
ขอบคุณค่ะ
ครบยังคะเอาไปดูซิตรงนี้เขาเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้ย
เดี๋ยว
เป็นจังซี่
มันคือเป็นสี่มา
มัน
แตกต่าง
จังซี่
กลิ่นมันแตกต่างมาก
คือเป็นสี่มา
กลิ่นแตกต่างจากอันสีเขียวๆ
เออจริง
มันไม่แปลก
มันคือปูแหมเอายาย
เอาดมบ่แกะอะไร
กินทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยหอมมากยังไม่แกะ
เปิดบ่ได้
ทำไมต้องปิดจมูก
ไม่ให้ปลายูพี่
ปลาอยู่ได้
โอเค
ปังอีกแล้วพี่น้อง บอสบิ๊กปังอีกแล้ว ผุดอีกแล้ว ธุรกิจใหม่ของบอสบิ๊กผุดขึ้นมาอีกแล้ว ว่าแม่นดอกเห็ด ไปเกาหลีก็สิเอาอันสาหร่ายมาขายพี่น้องเอ้ย บัดตานี้สิเปิดโตยาดมเด้ บัดนี้ยาดมนี่เห็นลาวดมมาแต่โดนแล้วเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าหัวแต่สิมาดมมื้อสองมื้อเด้ เห็นลาวดมมาอยู่หลายเดือนแล้ว ยาดมอันนี้ เปิดโตแล้ว เฮ็ดคอนเทนต์ เก่งคัก เจ้าพ่อคอนเทนต์ <laughs> อยากหัว น้องซีแกรมดมแล้วอยากได้เมียเด้พ่อ พะนะว่า <laughs> เจ้าพ่อคอนเทนต์ของแท้อีหลีพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ยอมรับลาวสา อันซุมใดอันบ่มักลาว อันซุมใดอันว่าลาว อันจั่งซั้นจั่งซี้น่ะ เกาะเมียเก่า อันก็เลยมีซุมื้อนี้ ยอมรับสาว่าเพิ่นเก่ง ยอมรับมาซะว่าลาวเก่งอีหลี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวมีด้วยมื้อนี้น่ะ ย้อนขาด้วยแข้งของลาวเอง ผุดขึ้นอีกแล้ว ธุรกิจใหม่ ยาดม เก่งคักเก่งแน่ อายุ 25 ปีอีหลีบ่พี่น้อง บ่แม่นผู้เฒ่ากลับชาติมาเกิดบ่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ความคิดนี่ 50 60 แล้วเด้พี่น้อง ความคิดน่ะ แต่ว่าหน้าตานี่ยังอ่อๆ อยู่ 17 18 เอา เก่งอีหลีพ่อไก่ของเฮาพี่น้อง ยอมรับเนาะ รอสนับสนุนตั๊ว แม่ๆ เอฟซี แม่นบ่จ้า ขายหยังก็ซื้อเบิดนั่นล่ะ คันว่าพ่อไก่เฮ็ดออกมานั่น